สวัสดีครับที่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Harry Potter Magic Awakened ซึ่งเกมนี้ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นนักเรียนใหม่ของเรียนฮอกวอตส์นั่นเอง เกมนี้เป็นเกมการ์ดบนมือถือผสมกับแนว อาร์ พี จี เข้าด้วยกัน เรื่องราวของเกมนี้นะครับจะเป็นเหตุการณ์หลังจากที่แฮร์รี่ชนะในส่วนของลอร์ดวอลเดอมอร์นะครับจะเป็น สิบ ปีให้หลังหรืออะไรแบบนี้นั่นเองนะครับสำหรับใครที่สนใจเกมนี้สามารถ Download ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในเกมพร้อมๆกันครับทีนี้นะครับเราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับเดี๋ยวแนะนำวิธีการเล่นคร่าวๆกันก่อนเลยนะครับเมื่อเราเข้ามาในเกมแล้วนะครับด้านซ้ายมือตรงนี้ก็จะมีภารกิจต่างๆเนาะเราสามารถกดดูได้เนาะก็จะมีตัวเนื้อเรื่องนะครับใครอยากจะเล่นเนื้อเรื่อง หาทรัพยากรหาของต่างๆ หาการ์ดใหม่ๆนะครับเล่นตัวเนื้อเรื่องให้ปลดล็อกไปไกลๆหรือปลดล็อกจนหมดได้เลยนะครับแล้วก็อีกภารกิจหนึ่งก็จะเป็นภารกิจรายวันนะครับตรงนี้ก็มาทำรับของนู่นนี่นั่นด้วยนะครับอีกอันนึงก็จะเป็นภารกิจฤดูกาลนั่นเองท่านผู้ชมครับอันนี้จะเป็นฤดูกาลอันใหม่แล้วเนาะผู้เชี่ยวชาญมังกรหรืออะไรแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับทีนี้นะครับเรามาดูการ์ดกันบ้างเนาะพวกการ์ดนะครับจะมี skin แบบเท่ๆนะดูดินี่ครับ skin นะอ่าจะเป็น skin แบบนี้นะครับเมื่อเราได้รับ skin นะครับดูดูเอฟเฟกต์แบบเท่ๆกันนะครับไอ้เดี๋ยวดูแบบปกติก่อนนะอันนี้จะเป็นเอฟเฟกต์การใช้การ์ดใบนี้แบบปกตินะจะเป็นอ่าลูกแบบนี้ไปนะครับลูกบิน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 ไปนั่นเองท่านผู้ชมครับหลังจากนั้นนะครับเวลาที่เราได้ในส่วนของ skin มานะบอกเลยโคตรเท่นี่ดูดิเอ้ยเอฟเฟกต์อย่างเท่เห็นปะนี่อย่างเท่เลยท่านผู้ชมเห็นไหมเออคือแบบดูแบบเท่ขึ้นนะครับแล้วก็มีใบนี้นะครับเดี๋ยวเราดูการโจมตีปกติกันก่อนเนาะเอฟเฟกต์นะจะเป็นแบบนี้ท่านผู้ชมครับดูนะไอ้จะเป็นการใช้แบบนี้นะแล้วดูอ่า skin กันบ้างนะอย่างเท่ผมบอกเลยนี่ดูดิโอ้โหไม่มีไม่ได้แล้วนะครับเราจะได้รับ skin ยังไงนะครับเรากดดูได้เลยนะเขาจะมีบอกนะนะว่าเราจะได้รับจากไหนบ้างนั่นเองท่านผู้ชมทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของการ์ดใหม่ที่เข้ามาแล้วนั่นเองนะครับเราก็มีการ์ดเฮอร์ไมโอนี่เข้ามาแล้วนั่นเองนะครับสำหรับการ์ดตัวนี้นะครับสรุปง่ายๆเลยก็คือเขาจะช่วยในส่วนของการลดค่าร่ายหนึ่งหน่วยนะครับเวลาที่เรียกในส่วนของตัวเฮอร์ไมโอนี่วัยเด็กขึ้นมานั่นเองผู้ชมครับแต่หลังจากที่เราใช้การ์ดไปแล้วนะครับค่าสถานะที่ลดหนึ่งแต้มนะครับจะกลับเป็นค่าเดิมอะไรแบบนี้นะแต่ที่เด็ดกว่านั้นก็คือเฮอร์ไมโอนี่ของเรานะครับสามารถเรียนคาถาของศัตรูได้นะครับเอามาใช้เนาะสามารถเรียนได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งคาถาอะไรประมาณนี้นะครับมาเป็นคาถาให้เราใช้นั่นเองผู้ชมครับยิ่งเราใช้คาถาของฝ่ายศัตรูเยอะเท่าไหร่นะครับเราก็จะยิ่งเรียนรู้คาถาใหม่ๆเพิ่มเติมได้เร็วยิ่งขึ้นนะบอกเลยว่าเจ๋งมากๆเลยนะครับอันนี้จะเป็นใบแบบปกติเนาะอันนี้จะเป็นใบแบบอ่า skin นะครับเดี๋ยวเรามาดู status ปกติกันก่อนนะดูเอฟเฟกต์การโจมตีแบบปกตินะครับนี่อันนี้จะเป็นแบบปกตินะนี่เรียกออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็จะเป็นการลดแต้มค่าร่ายลงหนึ่งอ่าทีนี้เรามาดู skin กันบ้างนะว่ามันจะเท่ขนาดไหนเฮ้ยเฮ้ยมันเปลี่ยนไปแบบจากปกตินะเป็นแบบนี้นะเรียนแบบปกติทีนี้นะเป็นแบบจอมเวทละเฮ้ยเป็นพวกแม่มดหรืออะไรแบบนี้แล้วนี่อย่างเท่นะผู้ชม อันนี้ถือว่าเจ๋งนะ เราต้องได้นะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันดีกว่านะครับ ในคลิปนี้นะ แล้วเดี๋ยวลองไปใช้เฮอร์ไมโอนี่ในการเล่นจริงด้วยในโหมด พี วี พี นะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวลอง ตอนนี้มีสิบดอกนะ จัดไปครับ สิบดอกแรก จัดไป ได้เลยหรือเปล่าเนี่ยครับ เราจะดวงดีขนาดนั้นหรือเปล่า มาแล้ว ม่วงหมดเลย <laughs> ม่วงหมดเลย โอเค ม่วงหมดเลย โอเค จบแล้ว เดี๋ยวต่ออีกสิบใบนะครับ จัดไป ฟึบ โอ้โห ม่วงมาแต่ไกลเลยท่านผู้ชม เฮ้ย ม่วงมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว โอเค อ่ะ จบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเปิดอีกนะครับ อย่าไปกลัว ต้องมาสิ ต้องมา ตอนนี้มาไหมโอ้โห ม่วงมาแบบชัดเจน <laughs> ไม่ต้องลุ้นเลย <laughs> คือม่วงมาแบบไม่ต้องลุ้นเลยใช่ไหม เออ ม่วงมาเราไม่ต้องลุ้นอะไรมากนะครับ นะโดนไป จัดไปครับ อีกสิบครับ ฟืบ ตอนนี้มาแล้ว เชื่อผมสิ โอ้โห ม่วงมาแบบจุดๆเลย ม่วงมาแบบจุดๆเลยนี่ไง มาแล้วเฮอร์ไมโอนี่วัยเด็กนะครับ นี่เราได้รับครั้งแรกเนาะ นี่ เจ๋งปะล่ะ เฮ้ย ได้ skin เลยเหรอ ได้ skin เนาะ เดี๋ยวลืมรับตรงนี้นะครับ รับกุญแจด้วย โอเค เปิดอีกครับ จัดไป ขอสักอีกสักใบ เฮ้ย มาหรือเปล่า โอ้โห นี่ครับ มาแวว มาแวว นี่ ท่านผู้ชม คือตอนนี้เราได้ครบแล้วนะ เฮอร์ไมโอนี่แบบที่เป็นแบบนี้นะครับ แบบปกติแล้วก็ skin ไอ เอาเรื่องนี่ครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเปิดต่อให้จนครบเลยนะครับ เราจะเอาเฮอร์ไมโอนี่สองใบนะ หวังว่าจะได้นะ จัดมาอีกครับ เดี๋ยวผม skip ข้ามแล้วกันนะ เพราะเราได้ครบแล้วนะครับ เรา skip ข้ามไปเลย นี่อันนี้คือการ์ดที่ได้นะ ท่านผู้ชม รอบนี้เราได้การ์ดอีกแล้วครับผม จะบอกเลยว่ารอบนี้ผมได้การ์ดดีมาก เดี๋ยวให้ดู นี่ได้รอนด้วยนะครับ แล้วก็ได้เฮอร์ไมโอนี่อีกใบหนึ่งแล้วนะครับ น่าจะครบแล้วแหละ นี่ ก็รับอีกนะครับ ไอ้จัดไปนะครับ เฮอร์ไมโอนี่ ทั้งหมด สามใบครับ สามใบจ้า สุดจัดเลยนะสำหรับตรงนี้นะครับเราก็ได้หมดแล้วนะครับตรงนี้ถือว่าเจ๋งเนาะโอเคครับผมเดี๋ยวลองมาเล่นในโหมด พี วี พี กันนั่นเองท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราลองใช้ในส่วนของตัว Hermione ครับอ่ะเดี๋ยวลองส่งลงมาเลย นี่ก็เป็นการ์ดแบบ skin ด้วยนะครับ อ่ะโอ้ยโดนซะละโดนซะละเรียกหุ่นมาหน่อย นี่ครับตัวเลขการ์ดจะเป็นสีเขียวแบบนี้เห็นปะ อ่า ถือว่าค่อนข้างได้ผลนะ เนี่ยแต่ว่าเวลาที่เราใช้ไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับมันจะเปลี่ยนเป็นแบบเดิมนั่นเอง นี่ จัดไปจัดไป อันนี้จะเป็นการ์ดที่ไม่มีค่าไล่นะครับจะเป็นการ์ดที่อ่าเหมือนจะเลียนแบบฝ่ายตรงข้ามมาที่เขามีอยู่ในมือ เอ้ยอันนี้ลดค่าไล่มา ถือว่าดีมากๆเลยนะ ทีนี้ก็การ์ดเป็นแบบเดิมแล้วนะครับ ถอยมาก่อนถอยมาก่อนลุมไปหน่อยลุมไปหน่อย เรียบร้อยครับผมอันนี้เป็น พี วี พี ช่วงแรกก็น่าจะเจอกับบอทแบบนี้นะอันนี้ตาแรกเล่นให้ดูกันแบบนี้เลยมาดู พี วี พี ต่อเนื่องกันเลยนะครับสู้กับคาเซนด้านั่นเองท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะเราก็ใช้ในส่วนของตัวเฮอร์ไมโอนี่เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวรอกัน เขาใช้แล้วนะครับ อ่า เรียกลงมาครับเรียกหุ่นลงมานะครับแบบนี้นะครับ ปล่อยไป ขอเราเล่น set summon อย่างเดียวนะครับตอนนี้ จัดการไอ้นี่ก่อน โอเคเรียบร้อยปล่อย set summon ไปแล้วนะครับปล่อยตัวตุน นี่ตัวนี้สามารถเรียนการ์ดได้นะอย่างที่บอกไปนะครับอ่ะ เอาตัวนี้ไปนะครับ ก็จัดไป จัดไป สามารถเรียนการ์ดฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยนะครับเฮอร์ไมโอนี่นะ แต่มันจะเป็นการ์ดศูนย์แบบนี้นะครับไอ้ ได้การ์ดดีอยู่นะครับล็อกเลยล็อกเลยล็อกเลยแล้วก็จัดพายุใส่เข้าไปหนึ่งกระบวนท่าครับ เอ้ย ตัวมันเติมบกอีกแล้วนะครับ โอเคสู้กันหน่อยเฮ้ยสู้กันหน่อยสู้กันหน่อยอันนี้คือการ์ดที่เราได้มานะที่เป็นแต้มศูนย์นะใช้ได้ครั้งเดียวนะครับเป็นการ์ดของเขานะ โอเค เดี๋ยวเก็บไปก่อน เอาหุ่นก่อนนะครับ ใส่เกราะให้นิดนึงเดินผ่าน นี่ครับใส่เกราะให้นิดนึงโผล่มาแล้ว ปล่อยไป ชิวๆนะครับ Echo Hermione ถือว่าโอเคนะครับใช้กับ set summon ผมว่ามันช่วยลดไอตัวแต้มนี้ได้ค่อนข้างโอเคนะ เออโอเคอยู่นะครับ ใช้ได้เลย นะปล่อยไปก่อน เดินมาตอนนี้น่าจะสบายๆอยู่แล้วเนาะคาเซนด้านะครับผม จัดไปหนึ่งชุด นะไม่เป็นไรตีเราก็ไม่เป็นไรอย่าไปซี summon ออกมาชนะไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้จะเป็นการ พี วี พี นะครับผมอันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับการ พี วี พี ใช้การ์ดเฮอร์ไมโอนี่นั่นเองอีกโหมดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็จะเป็นหนังสือนิรนามนั่นเองท่านผู้ชมครับจะเป็นเนื้อเรื่องพิเศษนะครับเหมือนเรานั่งดูภาพยนตร์หรือนั่งดูหนังเลยนะครับวิธีการปลดล็อกโหมดนี้นะครับมาด้านซ้ายตรงนี้เนาะให้เราเล่นในส่วนของตัวโหมดฤดูกาลตรงนี้นะครับผมมาถึงด่านที่สี่นะครับมันก็จะปลดล็อกแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับมันจะอยู่ด้านขวาล่างตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เลื่อนมาตรงนี้เนาะ แล้วก็มาตรงนี้นะครับผมเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นเนื้อเรื่องการท้าทายแบบนี้นั่นเองผู้ชมครับนี่ครับมันเปิดขึ้นมาแล้วนะครับนี่จะเป็นเนื้อเรื่องพิเศษนะครับ เหมือนเราดูภาพยนตร์ดูหนังหรืออะไรแบบนี้เลยนั่นเองผู้ชมครับ ตอนเข้ามาครั้งแรกก็จะมีซับไทยอะไรแบบนี้ด้วยนะครับนี่แฮร์รี่อะไรแบบนี้อ่าโอเคเดี๋ยวเราข้ามฉาก cutscene ตรงนี้เนาะเออลองเล่นกันนะครับ โอเค จัดไปก่อนหนึ่งกระบวนท่าครับ จัดไปก่อน นะเดี๋ยวเดินหนีออกมากัน ล่อกันล่อกัน พายุไปกันพายุไปกัน พายุไปก่อน อ่ะจัดไปครับ อ่ะเอาแฮร์รี่แฮร์รี่หน่อย
All who fight against evil.
แฮร์รี่แฮร์รี่ อ่ะ โอเคสบายสบายครับเดี๋ยวปล่อยทหารไปเนาะ ไอ เดี๋ยวเรามากดตรงนี้ด้วยนะครับนี่นี่นี่มันจะมีคำสั่งขึ้นให้กดนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่าลืมกดนะครับ เดี๋ยวเดินเข้ามานิดนึงก่อน เฮ้ยมันไกลไปเหรอ นี่เคลื่อนที่มาประมาณนี้นะครับแล้วอย่าลืมกดตรงนี้เนาะ พอกดเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเครื่องดนตรีก็จะทำงานนะครับ ก็จะหลับแบบนี้นะอ่าคือจบแล้วนะครับสำหรับตัวเนื้อเรื่องแรกนะก็จะเป็นอะไรที่แบบ ง่ายเลยท่านผู้ชมครับก็คอนเซปต์ประมาณนี้เลยนะในแต่ละเนื้อเรื่องนะครับก็จะมีการเล่นที่แตกต่างกันไปหลังจากจบเนื้อเรื่องแรกนะครับเนื้อเรื่องที่สองจะเป็นการเล่นหมากรุกนั่นเองท่านผู้ชมครับ ประมาณนี้สำหรับตัวโหมดนิรนามเนาะสำหรับผู้เล่นที่ยังไม่เคยเล่น Harry Potter Magic Awakened เนี่ยผมแนะนำให้มาเล่นกันนะครับใครที่ชื่นชอบ Harry Potter เราสามารถขี่ไม้กวาดมาดูที่สนามแบบนี้ได้เลยท่านผู้ชมครับนี่ก็มีในส่วนของ เอ็น พี ซี บินไปบินมาอยู่นั่นเองเนาะถือว่าเป็นอะไรที่แบบแจ่มมากๆเลยให้กลิ่นไอ Harry Potter หรือแม้กระทั่งมาบ้านแฮกริดก็สามารถทำได้ในเกมนี้ก็มีกิจกรรมให้เราเล่นแบบเยอะมากเลยนั่นเองท่านผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้แบบ พี วี พี นะครับวิชาเรียนต่างๆเนาะในส่วนของ Quidditch ก็มีนะครับวิชาอักษรรูนวิชาคาถาผสมน้ำยาก็มีเนาะหรือแม้กระทั่งงานเต้นรำก็มีนะปลาต้องห้ามนะครับก็มีภารกิจให้เราทำนะครับผมนอกจากนี้นะครับเราสามารถตกแต่งในส่วนของตัวห้องนอนนู่นนี่นั่นได้อีกนั่นเองนะครับใครที่ยังไม่เคยเล่นนะครับสามารถ Download ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยสำหรับ Harry Potter Magic Awakened นั่นเองท่านผู้ชมครับและที่สำคัญคือเกมนี้นะครับยังมีในส่วนของตัวการ์ดมากมายให้เราได้สะสมกันนั่นเองนะครับใครที่เป็นแฟนๆแฮร์รี่แนะนำให้โหลดมาเล่นกันได้เลยวันนี้ก็น่าจะฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ